วันนี้เราจะมาทำหน่อไม้อัดถุงกันค่ะ ถุง7 คูณ 10ไม่ใช่ค่ะถุง8 คูณ 14ค่ะ ตอนแรกเราก็ผ่าหน่อไม้นะคะมันเป็นหน่อไม้กิมซุงเนาะผ่าหน่อไม้ให้มันได้ประมาณนี้ค่ะมันไม่ใช่ไผ่ลวกเนาะมันเป็นไผ่กิมซุง เราก็ใส่ ใน ทุกอย่างต้องใส่ตอนร้อนๆนะคะ ห้ามเอาตอนเย็นแล้วก็เวลาหยิบใส่ก็อย่าเอามือจับนะคะมันจะเสียของเสียหายมันจะทำให้มัน อยู่ได้ไม่นานเนาะ เราจะใส่ประมาณถุงละ1 กิโล เพื่อนๆ ทำตอนร้อนๆนะทุกอย่างทำร้อนๆนะคะ เราจะใส่ประมาณ1 กิโล ตอนร้อนๆแล้วก็เอา ที่คีบอย่าจับกับมือนะคะเดี๋ยวมันจะเสียมันจะทำให้มันเสียไว ประมาณ1 กิโลแล้วนะคะ1 กิโลมันเยอะไปหรือเปล่า1 กิโลนั่นแหละพอดีมันจะได้ไม่เปลือง ก็1 กิโลเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะประมาณ1 กิโล แล้วก็ใส่ไปในน้ำที่มันใส่น้ำเปล่าๆน้ำธรรมดาอยู่ในกะละมังค่ะรีดลมออก รีดลมออกรีดลมออก จากถุงนะคะรีดลมออกให้มันแฟบๆ แล้วก็หมุนค่ะหมุน หมุน แล้วก็หนังยาง ถุงก็ต้องซ้อนกัน2 ถุงนะคะ หนังยางแล้วก็ มัดให้มันแน่นๆ นะคะมัดให้มันแน่นๆมันก็อยู่ประมาณนี้ค่ะแฟบๆได้แล้ว1 ถุง ถุงหนึ่งนะคะ เราต้องทำตอนร้อนๆนะคะเราอย่าทำตอนเย็น จำไว้อย่าห้ามหยิบ กับมือนะคะ ต้องเอา ที่คีบ คีบแล้วก็ใส่ถุง ถุงก็ต้อง ซ้อนกันสองถุง หน่อไม้ก็แล้วแต่เราจะผ่าเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้มันเป็นกิมซุงมันใหญ่ ก็เลยต้อง แล้วแต่เราจะชอบ ผ่าเล็กผ่าน้อย บางคนถ้าไผ่ลวกก็ไม่ต้องผ่าเนาะ เราจะใส่เป็น 1 กิโลค่ะ ตั้งไว้ 1 กิโลให้เรียบร้อย 1 กิโลเสร็จแล้วเราก็เอ๊ะ แล้วทีนี้เราก็น้ำ นี่น้ำเปล่าๆ นะคะ ใส่น้ำให้เต็ม แล้วก็รีดลม รีดจุ่มไปในน้ำให้รีดลม รีดลมออก ให้มันไม่มีลมเข้าไป นี่เราก็หมุน หมุน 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 หมุนให้มันแน่น จำไว้นะคะ ถุงสองชั้น หนังยางก็ต้องสองเส้น ปิดให้มันแน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ถุงหนึ่ง เก็บไว้ได้เป็นปีค่ะ เป็นขั้นตอนนะคะ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าได้แล้ว แคบนะคะ แคบ 2 กิโล มันลงออก ได้แล้วค่ะ 2 กิโล จะทำต่อให้เสร็จค่ะ พอดีเอาทำตัวอย่าง